ไปแล้วครับ แล้วก็ผมบอกแล้วว่าโพสต์นั้นก็เป็นโพสต์สุดท้ายที่ผมจะโพสต์ของเรื่องนี้ ต่อจากนี้ผมก็จะทำงานของผมไปครับผม
ค่ะ ก็คือหนูยืนยันว่าไม่ได้ขอสามล้านเขาใช่ไหม
ไม่ได้ขอครับ คือทุกเรื่องจะติดต่อฝั่งพี่ทนายหมดเลย ก็ไม่ได้ติดต่อผมเลย นี่ผมมองว่าเป็นเรื่องของน้ำใจมากกว่า ถ้าเกิดเป็นน้ำใจให้ตั้งแต่แรกก็คงไม่เกิดเรื่องครับผม
เคลียร์ชัดๆไปเลยนะคะว่าไม่เคยเรียกร้องค่าตัว สาม ล้านบาทอย่างที่เป็นข่าว และหลังจากนี้ขอให้เป็นเรื่องของกฎหมายค่ะ ยังเป็นดราม่าที่ไม่จบง่ายๆเลยนะคะ ระหว่างเก้าเกริกพลกับเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ที่จู่ๆก็กลับมาอยู่ในความสนใจของสื่อ หลังจากนักร้องหญิงออกมาให้สัมภาษณ์ผ่านรายการโทรทัศน์นะคะว่าให้ผู้ใหญ่โทรไปเคลียร์ แล้วก็เสนอเงิน หนึ่ง ล้านบาท แต่ว่าไม่ลงตัว แล้วก็ยังระบุด้วยว่าอีกฝั่งหนึ่งเรียกเงินถึง สาม ล้านบาทนะคะ แต่ว่ากลายเป็นหนังคนละม้วนละค่ะ เมื่อเก้าเกริกพลโต้ว่าไม่เคยคุยกับคนกลาง และไม่ได้ขอค่าตัวตามที่อ้าง เพราะว่าตั้งแต่ต้นแล้วนะคะ ไม่ได้ฟ้องเรียกค่าเสียหายทางแพ่ง ซึ่งตัวเลข สาม ล้านบาทมาจากไหนนะคะ เป็นเพียงการตอบคำถามสื่อมวลชนว่าถ้ามีการฟ้องแพ่งขึ้นมา จะเรียกค่าเสียหายเท่าไหร่ ซึ่งก็เป็นการประมาณการคร่าวๆ โดยฝั่งนักร้องหนุ่มและทนายความยืนยันตามที่ได้ยื่นฟ้องต่อศาลไปนะคะ นั่นคือการฟ้องละเมิดลิขสิทธิ์ศิลปินและยึดตามคำขอท้ายฟ้องคือการลบชิ้นงาน ก็คือการลบเพลงและมิวสิกวิดีโอไม่ได้เกี่ยวกับจำนวนเงินค่ะ
คือผมไม่อยากให้เอาเสียงผมแล้วก็ หน้าผม ไปสร้างรายได้ครับ
แล้วหนูไม่เสียดายหรอมัน
เพราะว่า ผมไม่เสียดายครับ
มัน
ก็เหมือนว่าก็จบกันไปเลยครับ ครับผม ก็ต่างคนต่างทำงานไปครับ
อย่างนี้ก่อนนะครับคำฟ้องที่ผมฟ้องไปเนี่ยคือการละเมิดลิขสิทธิ์
ค่ะ
คำขอท้ายฟ้องคือขอให้ลบชิ้นงานนะครับ
ค่ะ
นี่คือผมขอผมไม่ได้ลบแค่มิวสิกวิดีโอนะขอให้ลบเพลงด้วย
ค่ะ ค่ะ หมดเลย
หมดเลยครับ
ยอดวิวของมิวสิกวิดีโอเพลงเลิกคุยทั้งอำเภอตอนนี้อยู่ที่ สามร้อยห้าสิบหก ล้านวิวนะคะ จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่เคยมีการเปิดเผยเรื่องฐานรายได้และส่วนแบ่งค่าตัวศิลปิน ซึ่งเก้าเกริกพลยืนยันว่าไม่เสียดายถ้าหากต้องลบแล้วก็อยากให้จบเรื่อง ตอนนี้ก็พร้อมเดินหน้าทำงานของตัวเองนะคะ มีงานโชว์ตัวติดต่อเข้ามาแล้ว รวมถึงผลงานเพลงใหม่ที่จะร่วม featuring กับนักร้องหญิง